ตั้งใจเอาไว้แน่นอนฉันตื่นมาก่อนแล้วเมื่อตอนไก่โว ซื้อของมาจากตลาดจัดแจงใส่ถาดไปตักบาตรเทโว มีทั้งละข้าวสุกข้าวสารนมข้นน้ำตาลกาแฟโกโก้
โดยทางคณะสงฆ์ตำบลโป่งงามร่วมกับคณะกรรมการทุกภาคส่วนในตำบลโป่งงามได้มีการจัดการทำบุญประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ ประจำทุกปี ปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบเอ็ด ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีพระภิกษุสามเณรมารับบิณฑบาตจำนวน เก้า วัด เก้าสิบสอง รูป
ทองหนักตั้งสิบบาท
ซึ่งมีกำหนดการดังนี้ วันศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา หกนาฬิกาถวายภัตตาหารข้าวต้มแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน เก้าสิบสอง รูป เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีทำพิธีทางศาสนาไหว้พระฮับศีลณมหาวิหารวัดถ้ำเสาหินพญานาค เวลา เจ็ดนาฬิกาพระสงฆ์สามเณรเริ่มบิณฑบาตจากมหาวิหารวัดถ้ำเสาหินพญานาคไปจนถึงตู้ยามถ้ำปลา หลังจากนั้นเวลา เก้านาฬิกาคณะศรัทธาร่วมกันตอดผ้าป่าสามัคคีของคณะสงฆ์ตำบลโป่งงาม พระสงฆ์สามเณรอนุโมทนาคณะศรัทธาหยาดหน้าหมายตาลเป็นเสร็จพิธี ในการนี้จึงขอประชาสัมพันธ์เอิ้นออกบอกข่าวนักศีลนักบุญทุกท่านทุกคนได้มาร่วมทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามให้ลูกหลานตันเต้าได้สืบต่อกันต่อไป และคณะศรัทธาที่มีจิตเจตนาศรัทธาร่วมรับเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเจ้า ขนม น้ำดื่ม ปัจจัย ณ วัดถ้ำเสาหินพญานาค และมีจิตเจตนาศรัทธาตั้งต้นผ้าป่าเพื่อสมทบกองทุนคณะสงฆ์ตำบลโป่งงาม ก็ขออนุโมทนาสาธุการในคราวครั้งนี้ ติดต่อสอบถามเป็นเจ้าภาพโรงทาน อาหารขนมน้ำดื่มปัจจัยต้นผ้าป่าได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด สาม ห้า แปด สอง สอง แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม ห้า แปด สอง สอง แปด ศูนย์ เจ็ด พระมหาจรินทร์อรินชโย เลขานุการเจ้าคณะตำบลโป่งงามวัดบ้านธรรม
เกิดมาเป็นคนไทยน้องเอ๋ยจำไว้มันทำบุญใส่บาตร วันโกนวันพระอย่าให้ขาดทำบุญใส่บาตรให้ทุกทุกวัน